ที่ท่าฝรั่งครับ รถ 10 ล้อลงไป ลงไปแล้วขึ้นบ่ได้ทุกคน ถนนมันน้ำท่วม โอ้ ขึ้นได้แล้ว ป๊าด
มันหล่ม
มันหล่ม เพราะว่าดินมันหล่มเลย แล้วยังงงว่าเพิ่นสิไปไส เพราะว่าทางนี้มัน เส้นนี้มันน้ำท่วมไปเลย ป๊าด โอ้โห น่าจะใกล้ขึ้นได้แล้วล่ะครับทุกคน แต่ว่าถนนนี่น่าจะเละไปเบิดแล้ว เส้นนี้ โอ้ ดู ลุ้นช่วย ขึ้นมาทีละน้อย โอ้โห อันนี้ทางลงท่าฝรั่งนะครับ น้ำท่วมทุกปีในฤดูน้ำหลาก ฤดูมรสุม นี่ทางเข้าทางนี้
บ่ได้แล้ว
ทางเข้าท่าฝรั่งนะครับ ทางข้างในก็น่าจะท่วมเบิดเลย หมู่บ้านที่อยู่ข้างในออกทางนี้บ่ได้ ต้องออกอีกทางหนึ่ง โอ้ ป๊าด รถฟรีไปเลย รถแบบจนล้อจนบ่มีดอกยางอะทุกคน ป๊าด แต่ขึ้นมานี่ก็ยังขึ้นยากเอา ป๊าด ขนาดขึ้นมาแล้วนะ ยังขึ้นต่อมาบ่ได้เลย ล้อรถเริ่มขิวแล้ว เพิ่นสิลงไปหยังก่อน เพิ่นสิลงไปล้างรถเหรอ คิดว่า
คิดว่ามันสิไปได้
คิดว่าสิไปได้ สิไปได้จั่งใด เอ้า
เพราะว่ารถมันสูงไง มันสิบ่ติดลม
ไม่ หมายความว่ามันสิไปฮอดไส เพราะว่าทางนั้นมันก็เลิกไปแล้ว บัดนี้มันเป็นคลองเป็นหนองอีก ว้า คือสุดยอดอีหลีวะ จนไหม้ล้อรถ โอ้โห เอาใจช่วยนะทุกคน ขึ้นมาแล้วก็ยังขึ้นบ่ได้ รถหนักบ่วะ เนาะ เบิ่งคือรถหนักนี่ ถ้ารถเบาขึ้นได้แต่โดนแล้วนี่
นิดเดียว
น้อยเดียวหนึ่งอะ ว่าทุกคนเบิ่งน้ำท่าฝรั่งเลย เอาใจซ่อยเพิ่นให้ขึ้นได้นะ เดี๋ยวผมสิต้องเดินทางต่อแล้วนะทุกคน มาเก็บภาพบรรยากาศฝากประมาณนี้นะครับ จักหน่อยก็น่าจะขึ้นได้แล้วแหละนะ เพราะว่ามันขึ้นมาป่านนี้แล้ว เหลือแค่รอเวลานะ เอา สู้ๆ ครับ เดี๋ยวไปแล้ว สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้